ฮุนเซนโพสต์แสดงความเสียใจทหารเขมรสูญเสียคาจุดปะทะช่องบก บอกไม่อยากเห็นการต่อสู้ แต่สนับสนุนให้รัฐบาลส่งกำลังทหารและอาวุธหนักไปประชิดชายแดนเพื่อรับมือการบุกรุก เอ๊ะ ใครบุกรุก ฮุนเซนพ่อนายกของเขมรโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ล่าสุดเป็นภาษาเขมรและภาษาอังกฤษ มีเนื้อหาแสดงความเสียใจ กรณีที่มีนายทหารของเขมรสูญเสียหนึ่งนายที่จุดปะทะช่องบก อ้างว่าฝ่ายไทยบุกรุก เหมือนที่เคยไปบุกรุกเขา ตอนเขาพระวิหารเมื่อปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ฮุนเซนพ่อนายกเขมรบอกอีกว่าไม่ต้องการเห็นการต่อสู้เกิดขึ้น แต่สนับสนุนให้รัฐบาลตัดสินใจส่งกำลังทหารและอาวุธหนักเข้าไปประชิดชายแดน เพื่อเตรียมพร้อมการโจมตีถ้าหากฝ่ายไทยไปบุกรุกเขาอีก และหวังว่าการเจรจาที่จะเกิดขึ้นจะส่งผลดี นอกจากนั้นยังส่งสัญญาณไปถึงประชาชนเขมรด้วยว่าให้เชื่อมั่นในรัฐบาล เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในโซเชียลมีเดียของไทยแล้ว หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงท่าทีของรัฐบาล ว่ามันช่างดูเงียบเชียบและหน่อมแนมเกินไปหรือไม่